สวัสดีค่ะ ช่องสามดันสุดๆ อ๊ะอาย กรณิศ อดีตดาราเด็ก ขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัว เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะสำหรับอ๊ะอาย กรณิศ หรือว่าอ๊ะอาย โฟร์อีฟ ที่มีทั้งผลงานละคร ถ่ายแบบ ได้ร่วมงานกับนักแสดงตัวท็อปหลายคนมาแล้ว ปัจจุบันอ๊ะอายอายุ สิบแปด ปี ซึ่งนอกจากการเป็นศิลปินแล้วยังขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวแล้วด้วย โดยตอนนี้อ๊ะอายกำลังมีผลงานละครเรื่องเรือนทาสประกบคู่พระเอกหน้าใสตี๋ธนพล ออกอากาศทางช่องสาม โดยที่ผ่านมาอ๊ะอายเคยมีผลงานละครหลายเรื่องบนจอช่องสามไม่ว่าจะเป็นทางผ่านกามเทพ มนตราลายหงส์ ปี่แก้วนางหงส์ หน่วยลับสลับเลิฟ ซ่อนเงารักและวาสนารัก แม้ส่วนใหญ่จะเป็นบทในวัยเด็ก แต่ความสามารถก็ถูกตาต้องใจแฟนๆ และผู้ใหญ่ทางช่องสามเป็นอย่างมาก อย่างล่าสุดอ๊ะอายพร้อมกับตี๋ก็มาร่วมพูดคุยในรายการ Today Show เพื่อโปรโมทละคร อ๊ะอายมาในลุคที่สวยสง่ามองแล้วไม่อาจที่จะละสายตาไปได้เลยค่ะ โตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว แถมทั้งสวยทั้งมากไปด้วยความสามารถ ไม่แปลกใจเลยที่ช่องสามจะดันแบบสุดฤทธิ์ จากดาราเด็กในวันนั้นสู่นางเอกในวันนี้บอกเลยไม่ธรรมดา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ